อ่าคราวนี้เรามาต่อกันในคลิปที่สองนะครับครูไม่อยากทำเป็นคลิปเดียวนะครับเพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะครับ สำหรับใบงานนี้ครับใบงานที่ หนึ่งจุดสอง นะครับเรื่อง หลักค่าของเลขโดด ในแต่ละหลักและการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายรูปกระจายเป็นไงเนาะเดี๋ยว เอ๊ะครูเคยอธิบายให้ให้ฟังหรือยัง ยังไงเดี๋ยวจะทบทวนให้แล้วกันนะครับคำชี้แจงครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตามที่กำหนด ตอนที่หนึ่งครับให้นักเรียนเขียนเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องเติมคำยังไงเนาะดูดิ อ๋อสีสวยเลยสีสวยเลยนะครับ <coughs> ให้เติมเติมคำในช่องว่างที่หายไปเนาะ เออลองอ่านพร้อมกันซิว่าตัวเลขที่อยู่ในช่องสีชมพูเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ อ่าบางคนอ่านเก่งปั๊บก็อ่านได้เลยบางคนยังยังชื่อหลักยังไม่แม่นนะครับ หลักหน่วย สิบ ร้อย พันหมื่นหลักที่มากที่สุด อยู่ในหลักหมื่นนะครับเจ็ดอยู่ในหลักหมื่นออกเสียงเจ็ดหมื่นห้าพัน ศูนย์อยู่ในหลักร้อยไม่ต้องออกเสียง นะครับศูนย์อยู่ในอยู่ในหลักไหนเราก็ไม่ต้องออกเสียงนะครับเอาใหม่ครับเจ็ดหมื่นห้าพัน สิบสี่ นะครับ <coughs> คราวนี้เขาเว้นไว้อยู่ในหลักหน่วยอะไรล่ะอยู่ในหลักหน่วยหน่วยอ้าวสี่นี่ สี่ สี่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าสี่ โอเคนะครับ ข้อต่อไปหนึ่งอยู่ในหลักอะไรหนึ่งอยู่ในหลักไหน หลักหน่วยหลักสิบหนึ่งอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่าไหร่ครับหนึ่งอยู่ในหลักสิบ หนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่า เดี๋ยวเดี๋ยวครูขอเขียนตรงนี้ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่นนะครับ อันนี้คือชื่อหลักนะครับนักเรียนชื่อหลักนะ ใครยังไม่คล่องก็สามารถตีตารางแบบนี้ได้นะครับ นี่คือชื่อหลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่นเจ็ดอยู่ในหลักหมื่นครับ เรียงลงมาครับห้าศูนย์หนึ่งสี่ทุกคนดู <coughs> หนึ่งอยู่ในหลักไหนครับ หนึ่งอยู่ในหลักสิบครับนี่ไงชื่อหลักหลักสิบ มีค่าครับ มีค่าเป็น หนึ่งอยู่ในหลักสิบอย่าบอกมีค่าหนึ่งนะหนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าหนึ่งสิบ หนึ่งสิบก็คือสิบครับ หนึ่งสิบไงเหมือนกับเหรียญสิบหนึ่งเหรียญก็หนึ่งสิบก็สิบบาท นะครับอ่าโอเคต่อไป ศูนย์ครับศูนย์ ศูนย์อยู่ในหลักร้อยอ่าใช่ใช่ศูนย์อยู่ในหลักร้อยครับมีค่าเท่าไหร่ ศูนย์อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าศูนย์ร้อยซึ่ง ศูนย์เนี่ยอยู่ในหลักไหน ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับ ศูนย์อยู่ในหลักร้อยมีค่าศูนย์ศูนย์ร้อยก็คือศูนย์นั่นแหละ <coughs> นะครับ ต่อไป อะไรเนาะอยู่ในหลักไหนเว้นอยู่ในหลักไหนเว้นมีค่า ห้าพัน มีค่า ห้าพัน นี่ไงเลขอะไรเนี่ย ค่า ห้าพัน ห้าพัน นี่ไงเพราะงั้นอะไรครับหน่วยสิบร้อยพัน เลขอะไรครับ เลขห้าอยู่ในหลักไหนหลักอะไรเลขห้าอยู่ในหลักไหนครับ อยู่ในหลักพัน มีค่าเท่าไหร่ ห้าพัน โอเคต่อไป ไหนลองพูดพร้อมกันสิครับ เจ็ด อยู่ในหลักไหนครับหลักไหนครับ หลักหมื่นหมื่นเขียนให้ถูกนะครับหอมอสระอือนอหมื่นไม่เอกหมื่น มีค่าเท่าไหร่เจ็ดอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเจ็ดอะไรเจ็ดหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหนึ่งสองสามใส่ลูกน้ำหนึ่งครั้ง ครูทำให้ดูนะครับสำหรับตัวอย่างนี้ข้ออื่นเดี๋ยวหนูๆไปทำนะครับคราวนี้เราไปดู ไปดูในเรื่องของ <coughs> ตอนที่สองนะครับเขาบอกว่า จงเขียน จงเขียนจำนวนเหล่านี้ในรูปกระจาย รูปกระจายนะครับคำว่ากระจายชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันต้องต้องแตกออก เหมือนเราทำของหล่น เหมือนทำเราทำแก้วหล่นพอแก้วหล่นแก้วแก้วใบนั้นสวยๆนั้นหล่นปุ้มแล้วกระจายไปทั่วเลย แม่ด่าอีกนะครับอ่ะ ก็คือการคำว่ากระจายคือกระจายนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น สามร้อยสิบสองครับ ครูจะเขียนให้อยู่ในรูปกระจายครับ สามร้อยครับ บวกสิบครับ บวกสองครับ กระจายออกมาตามค่าในแต่ละหลัก นี่เราเรียกว่าการเขียนในรูปกระจาย ใน รูป กระจาย อันนี้ ไม่กระจายอันนี้กระจาย โอเค หก สาม แปด สอง หกพันสามร้อยแปดสิบสอง อยากให้เขียนในรูปกระจายครับ หกอยู่ในหลักพันมีค่า หกพัน สามอยู่ในหลักร้อยมีค่าสามร้อย กระจายออกมา แปดอยู่ในหลักสิบมีค่าแปดสิบ สองอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าแค่สอง กระจายตาม ค่าในหลัก โอเคไหมครับนี่ก็คือการเขียนในรูปกระจาย ไม่ยากนะครับผม โอเค ยังไงนักเรียนลองไปทำดูนะครับมีเพียงแค่สามข้อครูไม่อยากจะทำให้ดูเพราะถ้าทำแล้วมันจะไม่เหลือข้อให้ทำแล้วนะครับเดี๋ยวผิดถูกยังไงเราค่อยมา ตรวจสอบกันเป็นรายบุคคลอีกทีนะครับ สวัสดีครับ